สวัสดีครับน้องอิงฟ้า และขอเสียงปรบมือให้กับ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาร่วมพูดคุยกับน้องอิงฟ้าสักเล็กๆน้อยๆนะครับ ก่อนอื่นเลย ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับอิงฟ้ากับ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ten years anniversary ครับ
ขอบคุณค่ะพี่ชา
ครับผม เป็นยังไงบ้างหายเหนื่อยได้ยังอิงฟ้าหลังจากประกวดจบตอนนี้เป็นเวลาสองวัน
หายเหนื่อยมากๆค่ะ เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรตั้งแต่วินาทีที่มงลงหัวปุ๊บก็รู้สึกเลยว่าสิ่งทั้งหมดทั้งมวลที่เราสะสมความพยายามกับการทุ่มเท
ครับผม
ที่ผ่านมา มันแบบมันโล่งมาก แล้วก็นี่คือสิ่งที่เราต้องการแล้วเราก็ทำมันได้
ครับผมก็เรียกได้ว่านับตั้งแต่ที่อิงฟ้าของเรานะครับได้รับมงไป เดี๋ยวเราจะมีงานอีกหลากหลายงานเลยนะครับ ตลอดทั้งระยะเวลาดำรงตำแหน่งแน่นอน และตอนนี้พี่ก็แอบได้ยินมาว่า หลังจากคุณผู้ชมครับ หลังจากอิงฟ้ามงนะครับ ได้รับตำแหน่งมาตอนนี้เข้าวันที่สองยังไม่ทันเต็มสองวันดี ได้ข่าวว่าตอนนี้โอ้โห ทั้งงานพรีเซนเตอร์งานโชว์ตัวต่างๆกรูเข้ามาเยอะอันนี้จริงหรือเท็จแค่มากน้อยแค่ไหนครับ
จริงค่ะ ก็แค่สเอ่อได้ตำแหน่งมาสองวัน ตอนนี้เงินเข้าประมาณสามล้านได้
สามล้าน ในระยะเวลาไม่ถึงสองวัน อันนี้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยบางงาน เรียกได้ว่าตอนนั้นกำลังคุยงานอยู่กับอิงฟ้ากำลังบีบอีกงานหนึ่งอยู่ อีกงานหนึ่งโทรเข้ารัวๆเลยนะครับ ติดต่อน้องเพชรไปทั้งพรีเซนเตอร์ มีงานทั้งไปโชว์ตัว รวมมูลค่าตอนนี้เกือบสามล้านบาทแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โห รู้สึกยังไงบ้างกับการเปลี่ยนแปลงเรียกได้ว่าเหมือนเปลี่ยนชีวิตในช่วงข้ามคืน
ชื่นใจค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆ มันเกินจุดที่เราแบบคาดหวัง แล้วก็สิ่งที่เรา เราไม่คิดว่าเราจะได้โอกาสดีๆ จากผู้ใหญ่หลายๆ คน แม้กระทั่งแบรนด์ต่างๆ ที่ให้ความสนใจ
ครับผม
ใช่ค่ะ อันนี้ต้องขอบคุณจริงๆ ขอบคุณทั้งผู้ใหญ่แล้วก็แฟนคลับ และที่สำคัญคือขอบคุณบอสที่ให้โอกาสเราในวันนั้นด้วย ใช่ค่ะ
ก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสนะครับนับตั้งแต่วันนี้ไปโอ้โหน้องได้ได้ว่างานชุกจริงๆแล้วก็ไม่ได้พักเลยสักวันนะครับพรุ่งนี้ก็ต้องออกงานตั้งแต่เช้าเลยอ่ะอย่างนี้อิงฟ้าเท่าที่พี่เห็นมาตั้งแต่หนูได้รับตำแหน่งมาก็มีกระแสมีทั้งในเรื่องของด้านที่ดีแล้วก็ด้านที่ลบบ้างหลายคนอาจจะมองว่าอิงฟ้าตอนนี้กำลังจะไปประกวดในเดือนตุลาคมที่ประเทศอินโดนีเซียหลายคนบอกน้องจะไปสู้กับต่างชาติเลยหรือเปล่าในเรื่องของหลากหลายอย่างเลยอันนี้หนูมีอะไรอยากจะบอกสำหรับคนที่คิดตรงนี้กับหนูบ้างไหม
หนูมองว่าความสวยมันไม่มีมันไม่มีอัตลักษณ์ตายตัว เพราะฉะนั้นทุกชาติพันธุ์มันมีเอกลักษณ์แล้วก็มีเสน่ห์แตกต่างกันออกไป
ครับผม
โอเค แฟนนางงามอาจจะมองว่าเราอาจจะยึดติดกับความเป็นลาตินว่าเราไปเจอลาตินเราก็ต้องเอาลาตินไปสู้ แต่สำหรับฟ้าฟ้ามองว่าความเป็นไทยของเราอ่ะมันก็มีความ ต่างมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งเราก็มั่นใจว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยอย่างเดียว แต่มันต้องมีเสน่ห์และความสามารถด้วยที่จะอยู่ตรงนั้นได้
ครับผม
ที่จะจับใจบอสได้หรือว่าจับใจกรรมการได้ แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้น อย่างน้อยเราจับใจเจ้าภาพได้
อ่านั่นก็คือคุณอีวาน
ใช่ ก็พอได้ตำแหน่งอะไรเงี้ย จริงๆเขาติดตามให้กำลังใจเราตั้งแต่ก่อนที่เราจะลงประกวดแล้ว แล้วพอเราได้ตำแหน่งคือเขาก็แบบโพสต์ให้กำลังใจ
อืม
ใช่
ก็เรียกว่าจับใจเจ้าภาพไปแล้วหนึ่งนะครับ
ใช่ ก็คิดว่าอาจจะไปแบบดูลู่ทางก่อน ก่อนที่จะแบบเข้ากองประกวดใช่
อืม โอ้โหก็คืออาจจะมีโอกาสได้ไปอินโดนีเซียก่อนที่จะไปประกวดจริง
ใช่ค่ะ
โอ้โหอ่ะโอเคครับเมื่อกี้คุณผู้ชมครับทีมงานแจ้งว่าอาจจะมีเหตุขัดข้องในตอนขณะที่เรากำลังไลฟ์อยู่นะครับเลยอาจจะพลาดในเรื่องของคำถามประเด็นสำคัญเมื่อสักครู่นี้นะครับผมได้ถามอิงฟ้านะครับว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเพราะว่าตอนนี้เกิดกระแสเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านที่บวกมันก็ต้องผนวกมาทางด้านที่ลบนะครับและที่สำคัญเลยหลายคนก็มาคอมเมนต์นะครับว่าน้องนั้นเหมาะสมหรือเปล่าในการเป็นตัวแทนเพราะว่าต้องไปเจอนะครับกับผู้เข้าประกวดจากนานาประเทศรวมถึงประเทศฝั่งลาตินเนี่ยน้องจะสู้ไหวไหมอันนี้คือเป็นประเด็นคำถามที่ถามมานะครับอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้ไลฟ์เริ่มกลับมาแล้วอยากให้อิงฟ้าได้ตอบประเด็นนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องสำหรับคนที่มาคอมเมนต์เราในปัญหานี้
อืมจริงๆเราก็ทำใจไว้แล้วสำหรับเรื่องของกระแสมันอาจจะมีทั้งถูกใจและไม่ถูกใจ
ครับผม
ซึ่งมันยากมากพี่แชมป์ที่เราจะทำให้คนชอบหรือว่าถูกใจเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นคนที่หนูจะต้องแคร์แล้วก็จับใจให้ได้มากที่สุดนั่นคือบอสณวัฒน์
อืม ครับผม
นั่นคือเจ้าของเวที ซึ่งโอเคไม่ชอบไม่เป็นไร แต่หนูเชื่อว่าหนูสามารถวันหนึ่งหนูจะพิสูจน์ศักยภาพให้เขาเห็นให้ได้ว่าเพราะอะไรบอสถึงเลือกเรา วันนี้อาจจะยังไม่เห็นแต่ว่าในวันต่อๆไปอาจจะต้องได้เห็นอย่างแน่นอนค่ะ
อันนี้ก็เป็นนะครับแค่ส่วนหนึ่งสำหรับคอมเมนต์เรียกว่าคนแค่กลุ่มเดียวแค่นั้นแหละที่มองเราแบบนั้นแต่แน่นอนครับว่าเวลานั่นแหละจะพิสูจน์ตัวเราที่สำคัญเลยคุณผู้ชมเวลาอันนี้ไม่ได้นานมากเลยนะครับเพราะว่าหลังจากที่น้องได้รับตำแหน่งมาเนี่ยวันกว่าๆตอนนี้มีทั้งงานพรีเซนเตอร์งานโชว์ตัวตัวนี้นะครับน้องรับทรัพย์ไปแล้วเกือบสามล้านบาทอันนี้คือบทพิสูจน์แรกนะครับขอเสียงปรบมือกับอิงฟ้าสักนิดหนึ่งนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆอ่ะท้ายนี้ครับอิงฟ้าก่อนที่เราจะไป
ใช่ค่ะ
Enjoy Party กันมีอะไรอยากจะบอกคนที่ support สนับสนุนเราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ที่เราประสบความสำเร็จไหมครับเชิญครับ
อยากจะขอบคุณค่ะ มีคำเดียวเลยว่าอยากจะขอบคุณจากใจจริงๆ ที่เห็นอะไรในตัวเราไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่บอสคนเดียว แต่ว่าแฟนคลับที่สู้กับเรามาตั้งแต่แรก ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรบ้างนะคะ ก็ support ไม่อยากพูดอะไรเลยแล้วพี่
เอาขอกำลังใจให้น้องหน่อยครับขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยแล้ว
กลัวถุงตาหลุด ค่ะ
ก็ถือได้ว่าเป็นน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจเพราะว่าอันนี้ผมเข้าใจความรู้สึกน้องเลยนะเพราะว่ามันได้รับกำลังใจจากหลายๆคนเนี่ยมันคือความรักที่บริสุทธิ์ที่เขามีให้สำหรับตัวน้อง มันอธิบายมันเป็นคำพูดไม่ถูกแต่มันรู้สึกอยู่ในนี้อันนี้พี่เข้าใจนี่แหละครับคือความรักจากพวกคุณทุกคนนะครับที่มีให้อิงฟ้าใช่ไหม น่ารักมากครับเอาละครับขอเสียงปรบมือกับ Miss Grand Thailand ของเราด้วยนะครับอิงฟ้าวราหะ
ขอบคุณค่ะ